<laughs> เปิดทีวีดีกว่า วันนี้พี่นายบอกว่าจะมาที่บ้าน ว้าวจริงๆเลยแนวแนวแนวปิ้ว แล้วพี่นายจะมาเมื่อไหร่เนี่ย แล้วสักพักแหละเดี๋ยวก็มา ดูเขาทำอาหาร เขาก็ทำอาหารไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก จิ้ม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  ทำอาหารทำอาหาร ให้ดี เมื่อไหร่พี่นายจะมาเนี่ยรอนานๆลาลา ลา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  ไปดูหน้าต่างแล้ว เพราะมันนานเกินไปแล้ว ยังไม่มาเลย เฮ้ยนานจังเลย เมื่อไหร่จะมานี่ รอนานแล้ว ปิดประตู ไปดูอีกกระจกหนึ่งดีกว่าอันกระจกนั้นน่าจะเห็นเยอะกว่า โอ้โอ้โอ้ไฟ ไฟบ้านอยู่ไหนเนี่ย ให้ดูตรงนี้ก็ได้ อยู่ไหนนี่อ่ะ เอ๊ะอ๋อนี่ไงรถคันนั้นนี่ไง สีแดงจ๋ำอะละห่ำมาแล้ว ไอ้ฮิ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  มาแล้วมาแล้ว พี่นาย ออกมาแล้วแล้ว ใครมาล่ะพี่นายน่ะมา มันอยู่ที่นี่อยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยฝนตกมาแล้วฝนตก โอ้ฝนตกหนักมากเลยอ่ะ ใช่ฝนตกหนักหนักเฮ้ย เหนียวแน่แนวแน่แนว โอเค โอ้อันนี้ลงรถเหรอเนี่ยใช่อันนี้บ้านใหม่บ้าน อ๋อโอเค เฮ้ย ปิดผ้าม่านทำไมปิดผ้าม่านเยอะจังเลยเนี่ย ก็ปกติอยู่แล้วบันชอบปิดผ้าม่านเนี่ยแล้วฝนตกก็จะปิด <laughs> พิซซ่า กินพิซซ่าไหมไม่เอาเดี๋ยวทำเองโอเค จิ๊บงำงำงำ ลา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  กินพิซซ่าแล้วอิ่มเลย เหรอใช่ เนี่ย พี่นายทำอะไรเนี่ย ไม่บอกเอ้า แล้วใครจะไปเลย คิดเองสิเดี๋ยวฉันเลยโอเค เอ้ย บันฮะ ไม่มีอะไรเอ้าเฮ้ย Let him cook. บัน อะไร ไม่มีอะไรอีกแล้ว ล้อเล่นพอดีไปคอนโดเปล่า ก็ได้นะ แต่นอนก่อนดีกว่า โอเค นอน หรือจะไปเดี๋ยวคอนโด จะไปเหรอไปเลยใช่ไหมเนี่ย ก็ดีนะ ไปคอนโดตอนนี้เลยก็ได้นะ งั้นไปไหมล่ะงั้นก็ไปสิโอเค คอนโดพี่นาจะใหญ่เหรอ ใช่คอนโดใหญ่นะ อพาร์ตเมนต์นั่นแหละจะเรียกอะไรก็ได้อพาร์ตเมนต์น่ะ โอเค มีอะไรจะบอกอะอะไรเหรอ อยากถามเรื่องหนึ่ง ว่า คือลาล่ากับท่านอะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย ก็เขาไปเที่ยวกันทะเลเนี่ยแหละเขาชอบไปเที่ยวกันนะ อ๋อโอเค เขาชอบไปเที่ยวกันเขาเป็นแฟนกันเหรอบ้าเขาจะเป็นแฟนกันได้ไงเราเป็นพี่น้องกันนะเนี่ยปันเป็นคนกลางส่วนนั่นก็เป็นคน พี่ใหญ่สุด ส่วนลาล่าก็คนสุดท้องนั่นแหละ อ๋อ ใช่โอเค โอเคทำไมบันชอบพูดว่าโอเคล่ะ โอเคโอเคอยู่นั่นแหละ ทำไมอ่ะก็บันชอบพูดแบบนั้นเราบันเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว อ๋อ แล้วอยู่ไหนเนี่ยหมู่บ้านริมแม่น้ำอ่ะอ๋อหมู่บ้านริมแม่น้ำอ่ะเหรอใช่อยู่บ้านริมแม่น้ำ โอเค ใกล้ถึงแล้วเนี่ยใกล้ถึงแล้วจริงเหรอ ไหนอ่ะนี่เลยตรงนี้ก็ถึงแล้ว ไม่เห็นเลยโอ้โคตรใหญ่เลยโห ว้าว ใหญ่มากใช่ใหญ่ไหมล่ะใช่ โอเค จิ๊บจิ๊บ เอาไว้ตรงนี้แหละจอดไว้ตรงนี้ ไปขึ้นข้างบน โอเคขึ้นข้างบน อ่าฮะ จิบจิบจิบ ขึ้นลิฟต์ด้วย ใช่ต้องขึ้นลิฟต์ด้วย <laughs> ไปไป ชั้นสูงสุดเลยเหรอใช่ ชั้นสูงสุดเลย อ๋อนี่ใช่ไหมเนี่ยใช่ โอ้ห้อง VIP ใช่เลยรู้ได้ไง ไม่รู้สิ อ่ะ ก็มันเป็นห้องใหญ่นี่ก็รู้ ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นห้อง VIP ฮิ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 อู้กระจกสวยงามแจ่มใส อันนี้เป็นที่ดูวิวสวยๆงามๆถ่ายรูปได้โอ้นอนตรงนี้เลยดีกว่า จะนอนเลยเหรอเนี่ย ดูทีวี ร้านค้าอะไรเนี่ย เป็นร้านค้ามั้ง ร้านเบอร์เกอร์เออใช่ร้านเบอร์เกอร์ที่บันทำนั่นแหละ อ๋อ แต่ว่า ช่างมันเถอะ ไปดูห้องกัน ห้องเหรอ ไปดูทำไมอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก ก็ไปดูเถอะ โอเครอมันด้วย จิบจิบจริงๆอ่ะถ้าท่านกับลาล่ามาเนี่ยเอามาอยู่ห้องนี้ก็ได้นะเนี่ย หรอ ใช่ห้องนี้ก็สวยดี สวยดี อู้มีราวบันไดด้วย ที่ชมวิวนั่นแหละแต่ตอนนี้ฝนตกอย่าไปเลย เดี๋ยวฝนสาดเป็นหวัดอีกนี่อันนี้ห้องน้ำ อ่างชกุชชี่ใช่ น่าจะมาอยู่กันได้นะ แต่ลาล่าเขาก็ไม่ได้มาเมืองนี้บ่อยนะเขาก็มาอยู่เขาก็ไปอยู่บ้านเขาบ่อย แต่เขาชอบไปทะเลกัน อ๋อเหรอ อือฮึ เหมือนฝนจะหยุดตกแล้วนะ เหรอ อือฮึฝนตก ฝนน่าจะหยุดตกแล้วแหละ อาจจะใช่ <laughs> ไปไป ไปข้างนอก ปิดไฟ ไปไปเปิดประตูเออไอ ไปขึ้นข้างบนโอเค เน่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 อ้าวผิดห้อง ผิดชั้น <laughs> สับสนสับสน เนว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  อันนี้ก็ประตูเปิดประตู โอเค นี่จริงๆคิดว่า ฝั่งขวา จะสร้างที่ใหม่ เนาะยังเหลือพื้นที่อ่ะก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นอ่ะนะ อะ ใช่ตรงนั้นแหละ คิดว่าจะสร้างเพราะมันยังเหลือพื้นที่เยอะเลย แต่บ้านบันคือพื้นที่เต็มแล้ว ใช่บ้านบันพื้นที่เต็มเลย อือฮึ โอเค อยากถามอะไรอย่างหนึ่งอะอะไรอ่ะ บันอยากรู้ว่าพี่นายอะ อยู่ที่ไหนครั้งแรก โอ้อยู่เมือง ขับ Roblox อ่าฮะเหมือนกันเลยบันก็อยู่เมืองขับ Roblox กำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้จะสร้างตรงไหนดี ก็สร้างฝั่งขวาก็ได้ที่พี่นายบอก โอเคโอเค ไปเข้าบ้านกันแดดออกอะ ฝนหายตกแล้วสิ ฝนหยุดตกแล้วต่างหากไม่ได้ฝนหายตก <laughs> โอ้ ยึบ เนียวเนียว จะไปไหนเนี่ย ไม่บอกก็ตามมาเถอะ เดี๋ยวจะลงลิฟต์โอเค ลิฟต์ใช่ไหมใช่ลงลิฟต์เดี๋ยวก่อน พี่นาย ไม่นะพี่นายสูญเสียเอา มาได้ไงเนี่ย ไม่บอก โอ้โห เราเล่นปีนราวบันไดมา ฮะ ไม่ใช่ตกมาจากที่สูงไม่ใช่นะ ไม่ใช่ โอ้ นั่งโอเค เดี๋ยวจะไปที่เขากันไหมล่ะ ไปก็ได้นะไปเที่ยวสักหน่อยน่าจะดี นั่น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  จะไปที่เขาก็น่าจะไกลอยู่แหละ ต้องขึ้นเขาด้วย อ๋อ ใช่ต้องขึ้นเขา น่าจะอีกนานเลย อีกนานงั้นเดี๋ยวไปแวะพิซซ่าร้านพิซซ่าก่อนก็แล้วกันนะ โอ้โอเค ไปกินพิซซ่าก่อน <laughs> เดี๋ยวตอนขึ้นเขาก็หิวต้องเอารถขึ้นนะเนี่ย <gasps> จริงเหรอ ใช่โอ้โหรถเราจะไหวใช่ไหม รถพี่นายจะไหวใช่ไหม ถูกต้องไหวอยู่แล้วไปลงรถโอเค <laughs> อ๋อ นี่ไงร้านพิซซ่า แล้ว โอ้ พิซซ่า กินพิซซ่า จึ๊บ เอาน้ำด้วย น้ำโซดา อะไรก็โซดาป๊อป ทำไมวางไม่ได้ ก็วางทางขวาสิ วางลงทางขวา วางทางขวา โอ้ เนี่ยได้แล้ว กินกันเถอะ ไอ้เรื่องไปใส่มาด พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย กินกันเถอะ กินสิ มองหน้าทำไม ไม่มีอะไร ว้าย กินแล้วอิ่ม อิ่มเลย ฮ่า ลาลาลา กลับรถกัน นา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  ไปไป กลับรถ กลับรถ โอเค ไป ไปขึ้นเขากันเถอะ โอเคจ้า ก่อนจะขึ้นเขาไปแวะซื้อร้านค้าหน่อย ไปร้านไหนอะ ก็ไปซื้อของสักหน่อย อ๋อ โอเค เดี๋ยวจะไปขึ้นเขา ก็ต้องซื้อของสักก่อน โอเค นี่ร้านสะดวกซื้อ แน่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  ถึงแล้ว ร้าน BFF เหรอ ร้าน BFF ร้านบิฟ <laughs> โอ้ เริ่มฮาโลวีนเริ่มมาแล้วนะ ใช่ ฮาโลวีนเริ่มเข้าแล้ว บ้านเราก็ตกแต่ง บ้านบาก็ตกแล้วนี่ เอ้ย ไม่ใช่ ตกแต่งแล้วนี่ ใช่ บ้านเราตกแต่งแล้ว บ้านบันตกแต่งแล้ว ซื้อของสักหน่อย ซื้อของ ซื้อของ ฮิฮิฮิ เดี๋ยวเอาของไปไว้ที่บ้านก่อน ที่เราซื้อมาต้องเอาไปไว้ที่บ้านสักแป๊บหนึ่ง โอเค ไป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 เร็ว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  เฮ้ย เฮ้อ ทำไม ไม่มีอะไร จริงๆก็อยากไปเขาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไปเขาหรือเปล่านะ <laughs> ใกล้ถึงแล้ว นี่ ถึงแล้ว ชิบชิบ จอด โอเค จอดตรงนี้แหละ โอเค นานานา ลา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  ลาลา โอเค ขึ้นลิฟต์ อ้าวผิดชั้น โอ้ เกือบไปชั้นอื่นแล้วไงล่ะ ทำไมเอ้า เมื่อกี้เผลอไปห้องอื่น แต่ดีนะไม่ได้เปิดประตู เผื่ออาจมีคนอยู่ก็ได้ เอ้า อยู่ไหนอะ ทำอะไรนะ ปิดไฟเหรอ เฮ้ย โอเค มาแล้ว ปิดประตูใส่หน้า ปิดประตูใส่หน้า เอ๊ะ เอาเข้ามาได้ไงเนี่ย เฮ้ย ไม่มีทางหรอก ปิดประตูใส่หน้า ไม่มีทาง ไปอาบน้ำดีกว่า อือฮึ อาบน้ำ อาบน้ำ เอ้ย โอ๊ย ปิดประตูสิเลย ฮ่า โอ๊ย มาทำอะไร ไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ย ดีนะพี่นายไม่เห็นเรากำลังถอดเสื้อให้โป๊อยู่ เฮ้ย ดีนะเราอาบน้ำใส่เสื้อ เพราะปกติเราก็อาบน้ำใส่เสื้ออยู่แล้ว ยกเว้นที่เมืองเขาโรบล็อก เราจะนี่ตลอด สระผม สระผม ผมนี่หมดเลยเนี่ย คันผมหมดเลย <laughs> คันหัวมากกว่า ไม่ได้คันผมหรอก <laughs> ล้างตัว ล้างผม อ่ะ เสร็จแล้ว โอ้ โอ้ อ้าว จึ๊บ พี่นายอยู่ไหนเนี่ย ผีได้ อะไร อะไร ไม่มีอะไร เอ้า ทำอะไรอ่ะ ดูทีวีไง ไม่เห็นได้ไง โอ้ เปิดอะไรของพี่นาย เฮ้ย นอนดีกว่า ไปนอนแล้ว ง่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเขาก็ได้มั้ง โอเค พรุ่งนี้ค่อยไปเขาก็ได้ จะไป ยังไม่ได้ไปเขาแล้วเหรอ ใช่ ไม่ได้ไปเขาแล้ว โอเค งั้นบันนอนก่อนก็ได้ <sighs> มันง่วง <sighs> ฟิว ฟิว โอ้ย นอนไม่หลับเลย เสียงกวนพี่นายได้ดังจริงๆ <laughs> ฮัลโหลนะ แต่นั้นเสียงใคร ปิดประตูไม่ให้พี่นายเห็นดีกว่า <laughs> พี่นายไม่เห็นเราหรอก เฮ้ย อะไร เอ้ย เห็นได้ไง ไม่ แค่เห็นเฉย จะทำอะไรเนี่ย เฮ้ย วันนี้จะไปเขาไหมล่ะ ไปเขา ก็ได้นะ ไปเขาก็ได้นะ <gasps> ไปเขาดีกว่า ไปเขาอีกแล้ว ขี้เกียจจริงๆเลย <gasps> โอ้ยได้ ไปลูก ไปเขา ไปเขา <laughs> โอ้หมู่บ้านริมเอ็นเมื่อกี้บ้านพี่นายนี่นะ ใช่เมื่อกี้บ้านพี่นาย ลาลาลา บ้านบันก็อยู่ที่ ชายหาด ใกล้ถึงแล้ว ใช่ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้อยู่ที่หิมะแล้วอะตอนนี้หิมะเยอะๆใช่หิมะเยอะ มากเลย หิมะเขาไม่ละลายกันเหรอเนี่ย แปลกๆอาจจะเป็นแบบ เขาตกแต่งหรือเปล่า เพราะเขาติดไฟอยู่ด้วย มันขอถ่ายรูปสักแป๊บนึงก็แล้วกันนะ โอเค ถ่ายภาพหน้าจอแช่โอเคถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วเหรอ ใช่ เดี๋ยวเราจะมาอยู่ตรงนี้แหละเราจะมาบินกัน วู้บินบินบิน ไป เราจะบินได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ตกใช่ไหม ไม่น่าตกหรอกจอดไว้ตรงนี้แหละ เฮ้ยเกือบตกแล้ว เฮ้ย เสียวตกจังเลยนี่โอ้โอ้ งั้นเราจะบินเลยไหมบินดีกว่าโอ้ยบินเลยเหรอ อีมันบินได้มันบินได้ มันบินได้ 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 เฮ้ยมันไปด้วยมันไปด้วย ไปเอาถ่ายไหนเอาอยู่ไหนเอาอยู่นี่ บันมาเร็วๆวิวสวยมากเลย เหรอ เดี๋ยวไปที่บ้านพี่นายกัน โอเค นี่ไงบ้านพี่นายโอ้บ้านพี่นาย ใช่ บ้านพี่นาย โอ้ยสวยอ่ะ แล้วพี่นายหายไปไหนแล้วเนี่ย มันไปถึงบ้านบันได้เลยนะเนี่ย เหรอไม่ค่อยได้ยินเลย มันไปถึงบ้านพี่นายได้เลยนะเนี่ยมันไปถึงบ้านปันได้ โอ้พระจันทร์ใหญ่มากเลย ไปถึงบ้านปันได้เลยนู่นบ้านปันอยู่นู่นเลย โอ้ ฮ่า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 ไปบ้านบันดีกว่า ลาลาลา ลาลาลา โอ้ บ้านบันสวยๆ ไม่เห็นเลย โอ้ เห็นแต่ความว่างเปล่า Go go นั่นไง บ้านบันอยู่นู่น มันสวย เฮ้ย เมื่อกี้ก็ตกน้ำไปสักหนึ่ง เอ้ย ปิดประตูทำไมเนี่ย ยังไม่ได้ปิดไฟบ้านเลย เอาปิดเลยเร็วสิ ปิดไฟบ้านก่อน นี่ ไฟอะไรเนี่ยตรงเนี้ย ทำไมไฟสว่างสว่าง ไฟอะไรไม่รู้อะแต่ไม่ได้เปิดไฟแล้ว บ้านบันแอบ โอ้จะอยากดูบ้านบันสักหน่อยไม่ได้ดูเลยตกน้ำสักก่อน เฮ้ย นี่ดีนะไม่ได้ตกที่แบบเป็นพื้นอ่ะไม่งั้นขาหักตายแน่ อันนี้น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ท่านนี่ถ้าอันนี้อพาร์ตเมนต์ท่านแต่ท่านก็ไม่ได้อยู่ท่านไปอยู่กับลาล่าน่าจะไปเที่ยวทะเลอยู่ เพราะเขาชอบไปเที่ยวทะเลกันโอ้ทิ้งบ้านมาแล้วมาแล้ว ปิดประตูโอเคปิด โอ้อันนี้ห้องท่านเหรอเนี่ย ห้องเก่าโซฟายังเก่าเลยใช่มันเป็น คอนโดเก่าอพาร์ตเมนต์เก่านั่นแหละ มันได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละอ๋อ โอ้ โอ้อะไร ไม่มีอะไร เฮ้ย ใครเปิดไฟไว้เนี่ย อ้าว โอ้อันนี้ห้องครัวเนี่ยสวยๆ ใช่อันนี้ห้องครัว เป็นหน้าต่าง เปิดปิดได้ ปิดก่อนดีกว่า จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยแต่บ้าน โอ๊ย ไปบ้านนี้ดีกว่าบ้านไหนอะ อยู่ไหนเนี่ยพี่นายอยู่ไหน หายไปแล้วข้างล่างข้างล่างไปบ้านอื่นน่ะ ไปบ้าน โอเคถึงบ้านนี้แล้ว อันนี้เป็นบ้านลาร่าเนี่ย โอ้อยู่กันเยอะจริงๆบ้านนี้มีห้องนอนประมาณ2อันแต่จะกลายเป็น3อันรวมห้องนั่งเล่นด้วย ว่าท่านจะมานอนที่นี่ จริงๆลาล่าจะมาอยู่นะที่นี่ เหรอ ใช่ลาล่าจะมาอยู่ เอ้า งั้นพี่เนยของนอนห้องนี้นะฮะอันนี้มันห้องบันนะ ช่างมันเถอะเป็นห้องลาล่าซะเฮ้ยไป เฮ้ย ลาลาลา ปองพลัง ลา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  เฮ้ย ทำอะไรอยู่นะพี่นายเนี่ย แอบแกล้งเปิดไฟดีกว่า ไอ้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  เฮ้ย ใครเปิดไฟเนี่ย โอ้ย ใครเปิดไฟไม่รู้เนี่ย ว้าย พี่นายรู้แล้ว <laughs> ผีจูออนเนี่ย ลาลาลา ลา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  มาทำอะไรเนี่ย บันจะนอน มากวนเฉยๆ ไปแล้ว เอ้า โอ้ย ตกใจหมดเลย เปิดประตูแล้วก็เจอผีจูออน <laughs> เราเล่น ผีผมแดง เปิดไฟทำไมเนี่ย นอนไม่หลับเลยเนี่ย นอนข้างล่างดีกว่า บัน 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 ออกมาเดินเล่นกันเถอะ เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เราต้องจากรักแล้ว ใช่ อีไอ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  อ่ะ ดีใจเหรอ ไม่ ไม่ดีใจเลย ไม่เชื่อ โห เอ้า เอ้ย ไปไหน รอบันด้วย เนียวเนียวเนียว ติ้งตอง ติ้งตอง อ้าว หายไปไหนเนี่ย ว้าย ลาลาลา ลาลา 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 ลา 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 เอาบันไปไหน เอ๊ะ เดินเล่นเฉยๆ เดินเล่นบ้าสิ เอา ขี่จักรยานอยู่ไม่เห็นได้ไง อ๋อ ลาลาลา ลาลา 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 ลา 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 เฮ้ย โอ๊ย ชน โอ๊ย ชน โอ๊ย โอ ชน เฮ้ย ได้ข่าวว่าเขาสร้างโรงเรียนใหม่ด้วย อี ไปดูดีกว่า นันดาดา นันดาดา ลาลา ลาลา ลาลาลา เฮ้ย บัน พี่นายไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ เฮ้ย ไปกันดีกว่า กลับบ้าน กลับบ้าน อะไรเนี่ย ใครส่งรูปมาเนี่ย อ๋อ พี่นายถึงแล้ว งั้นก็เคสิ เฮ้ย พี่นายถึงบ้านแล้ว เราก็ถึงบ้านแล้ว งั้นก็ทำตามอัธยาศัยดีกว่า 8 โมงแล้วเนี่ย เมื่อวานยังไม่ได้ เอ้ย เมื่อวานยังไม่ได้นอนเลย